สองมาตรฐานของหัวหน้ามือใหม่คืออะไรครับ หลายหลายคนนะครับที่เป็นหัวหน้ามือใหม่นะ ชอบมีสองมาตรฐานไหมมาตรฐานสองมาตรฐานแปลว่าอะไร แปลว่าคุณเนี่ยเจอคนที่มันเก่ง คุณก็เลยชอบเอางานไปให้เขาทำเพราะปกติมือใหม่เนี่ยเขาขึ้นมาเขาก็กลัวนะว่าเขาจะบริหารคนที่ถูกต้องเปล่า แต่คนไหนที่เขาบริหารได้ง่าย พูดแล้วพูดง่ายแล้วเขาทำอะไรเงี้ยเราก็จะให้งานคนคนนั้นไป แต่จริงๆแล้วมันเกิดเป็นสองมาตรฐานนะเพราะว่าอีกคนหนึ่งที่เหมือนอาจจะมีสองคนที่เราทำงานด้วย และเราควรมอบหมายให้ทั้งคู่เนี่ยมีงานพอๆกันใช่ไหมแต่ว่าแทนที่เราจะทำแบบนั้นเนี่ยเราเอาง่ายไว้ก่อน เอาคนที่เราเชื่อใจมากกว่าไว้ก่อน เอาคนที่พูดง่ายไว้ก่อน เสร็จแล้วมันก็เลยเกิดสองมาตรฐานไอ้คนที่ทำงานยากด้วย ก็เขาเรียกสบายไปไอ้คนที่ทำงานง่ายก็ได้รับงานหนักไป นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันไม่ work ใช่ไหมครับ และเป็นเขาเรียกข้อผิดพลาดหลักๆ เลยของหัวหน้ามือใหม่ ถ้าคุณไม่ใช่หัวหน้ามือใหม่ หรือหัวหน้าคุณก็ไม่กลับใหม่แล้วนะ อาจจะทำงานเป็น สิบ ปีแล้วแต่ยังมี สอง มาตรฐานอยู่ ก็ฟังไว้นะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือในการเป็นหัวหน้าคน คุณต้องหนึ่งชัดเจนในบทบาทหน้าที่ของน้องๆแต่ละคน แล้วก่อนที่จะเริ่มมาเป็นหัวหน้าเนี่ยเราควรที่จะคุยว่าความคาดหวังของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง แล้วอยากให้แต่ละคนพัฒนาในมุมมองไหนบ้าง เพราะหน้าที่ของหัวหน้าคือพัฒนาลูกน้องให้เขาเติบโตให้ได้เท่าเทียมกัน และรับงานพร้อมๆกัน แล้วเขาจะได้โตมากกว่าเดิมด้วย นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆ งั้นหัวหน้ามือใหม่ควรที่จะชัดเจนกับแต่ละคน แล้วมอบหมายให้แต่ละคนได้งานเท่าๆกัน จะดีที่สุด แต่เข้าใจนะครับในช่วงแรกเขาอาจจะบางคนอาจจะไม่พร้อมที่จะรับงานเยอะไป ก็ต้องมีเขาเรียกแผนการพัฒนาหรือ ไอ ดี พี Individual Development Plan เป็นการพัฒนาแต่ละคนขึ้นมาว่าให้เขาพัฒนาให้ถึงมาตรฐานที่เราต้องการจริง ๆ หัวหน้าจริง ๆ ต้องประเมินด้วยครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง งั้นหัวหน้าไม่ควรมี สอง มาตรฐาน แต่ถ้ามีพัฒนาให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วคุณจะเป็นหัวหน้าที่มีบารมีเต็มร้อยครับผม